สำหรับเมื่อวานนี้นะคะจะเห็นได้ว่าราคาแกว่งตัวผันผวนค่ะมีการปรับตัวสูงขึ้นก่อนนะคะหลังจากที่สหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่แย่เกินคาดทั้งในแง่ของประมาณการครั้งที่2 GDP ประจำไตรมาส 2 ของสหรัฐแล้วก็ตัวเลข jobless claim นะคะแต่ทองคำตอบรับในเชิงบวกแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นก่อนที่จะมีการทิ้งตัวลงมาแรงค่ะลงมาแตะระดับต่ำสุดบริเวณ 1,780 US dollar ounce ค่ะซึ่งข่าวสำคัญที่กดทองจะมาจากถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดนะคะถึง3รายที่ออกมาสนับสนุนให้เฟดเริ่มต้นลดวงเงิน QE โดยเร็วค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณเอสเตอร์จอร์จประธานเฟดแคนซัสซิตี้นะคะหรือจะเป็นคุณเจมส์บูลาร์ดนะคะแล้วก็ประธานเฟดดัลลัสค่ะออกมาแสดงความเห็นเลยว่าเฟดควรจะเริ่มต้นลด QE ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะคะปัจจัยนี้เองเป็นปัจจัยที่หนุนให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าและก็กดดันทองคำค่ะแต่โดยรวมแล้วแนวรับบริเวณ 1,780 เป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะคะนักลงทุนบางส่วนหันเข้ามาซื้อ buy the dip ค่ะแน่นอนว่าอีกข่าวหนึ่งที่ส่งผลหนุนทองคำจะมาจากเหตุระเบิดนะคะที่เกิดขึ้นใน อัฟกานิสถานนะคะซึ่งเป็นเหตุให้มีเจ้าหน้าที่ของสหรัฐรวมถึงพลเรือนหลายรายเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บค่ะข่าวนี้เองส่งผล sentiment เชิงลบต่อสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามาค่ะโดยรวมแล้วทองคำก็เลยมีการฟื้นตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งจาก 1,780 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของเมื่อวานนี้ขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่ราวๆ 1,800 เหรียญณขณะนี้ค่ะปัจจัยสำคัญที่เราจะต้องติดตามต่อจากนี้แน่นอนค่ะตลาดกำลังรอดู2เรื่องนะคะเรื่องแรกจะเป็นการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐซึ่งคืนนี้ค่ะจะมีการเปิดเผยตัวเลขที่เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของเฟดอย่างตัว Core PCE นะคะแต่ไฮไลท์จะอยู่ในช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งของคืนนี้ค่ะจะมีถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดคนสำคัญนะคะก็คือคุณเอสเตอร์จอร์จค่ะเป็นประธานเฟดแคนซัสซิตี้นะคะท่านนี้จะกล่าวเปิดงานกล่าวต้อนรับนะคะในการเปิดงานการประชุมประจำปีของเฟดแจ็กสันโฮลค่ะหลังจากนั้นคุณเจอโรมพาเวลประธานเฟดจะออกมาพูดในหัวข้อ มุมมองเศรษฐกิจนะคะซึ่งตลาดกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดค่ะว่าคุณเจอโรมพาเวลประธานเฟดจะมีการส่งสัญญาณเรื่องของการลด QE ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนและอย่างไรค่ะแล้วก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะชี้นำทิศทางราคาสินทรัพย์ทั่วโลกรวมถึงทองคำค่ะดังนั้นนักลงทุนต้องจับตาอย่างใกล้ชิดค่ะถ้าหากว่าคุณพาเวลส่งสัญญาณในเชิงโดวิชนะคะมีการแสดงความกังวลเกี่ยวกับการระบาดของส ของโรคโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าหรืออาจจะส่งสัญญาณว่าเฟดยังไม่ตัดสินใจเกี่ยวกับช่วงเวลาหรือช่วงเวลาที่เฟดจะเริ่มต้นลด QE ถ้าหากเป็นในโทนนี้จะเป็นปัจจัยกดดันดอลลาร์แล้วก็หนุนทองคำค่ะ กลับกันถ้าหากว่าคุณเจอโรมพาเวลประธานเฟดมีการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าเฟดอาจจะมีการประกาศเรื่องของลด QE ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะ สัญญาณนี้จะถือว่าเป็นสัญญาณในเชิง hawkish ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนดอลลาร์ให้แข็งค่าแล้วก็กดดันทองคำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นข่าวคืนนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ ในแง่ของกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะ ทองคำมีกรอบแนวรับสำคัญบริเวณ 1,768 1,772 US dollar per ounce ค่ะ ในขณะเดียวกันกรอบแนวต้านสำคัญของทองคำอยู่บริเวณ 1,809 US dollar per ounce นะคะ ถ้าหากว่าทองคำมีการ break out กรอบด้านใดด้านหนึ่ง น่าจะเห็นการเคลื่อนไหวของทองคำที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นอาจจะต้องจับตาเรื่องของข่าวเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน ประกอบกับการลงทุนอย่างใกล้ชิดค่ะ ดังนั้นในแง่ของกลยุทธ์ในการลงทุนนะคะ ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อย แนะนำว่าอาจจะรอดูค่ะว่าข่าวจะออกมาเป็นอย่างไร และราคาทองคำจะ break out ในทิศทางไหนนะคะ แนะนำว่าถ้าหากรับความเสี่ยงได้ค่ะ หากเกิดการอ่อนตัวของราคาลงมานะคะ แล้วราคาทองคำไม่หลุดในโซน 1,768 US dollar per ounce อาจจะทยอยแบ่งไม้เข้าซื้อได้นะคะ กลับกันถ้าหากว่าเกิดการหลุดระดับ 1,768 ลงมา แนะนำ stop loss แล้วก็ถอยจุดซื้อมายังแนวรับถัดไป ซึ่งจะอยู่ในโซนประมาณ 1,760 ถึง 1,765 US dollar per ounce ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ทองคำค่ะอาจจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นกรอบทดสอบกรอบด้านบนนะคะ กรอบแนวต้านสำคัญคือ 1,809 ถ้าหากว่าเกิดการ break out นะคะ ทองคำจะมีการปรับตัวขึ้นต่อ โดยแนวต้านถัดไปจะอยู่บริเวณ 1,823 ถึงประมาณ 1,833 US dollar per ounce ค่ะ นี่คือกรอบของ Gold Spot นะคะสำหรับราคาทองคำในประเทศนะคะ หากเกิดการดีดตัวขึ้นของราคา แนะนำจับตาบริเวณ 28,000 บาทต่อบาททองคำถ้าหากว่าทองคำไม่สามารถยืนเหนือแนวดังกล่าวได้ แนะนำทยอยขายออกไปเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ ยกเว้นว่าทองคำสามารถ break out ขึ้นไปยืนเหนือ 28,000 บาทต่อบาททองคำได้ แนะนำถือต่อเพื่อรอขายบริเวณ 28,350 บาทต่อบาททองคำค่ะสำหรับจุดซื้อของทองคำแท่งนะคะ แนะนำรอดูบริเวณ 27,600 บาทต่อบาททองคำถึง 27,500 บาทต่อบาททองคำค่ะ แต่ถ้าหากว่าทองคำมีการหลุดระดับ 27,500 บาทต่อบาททองคำแนะนำ stop loss นะคะ เพื่อรอเข้าซื้อบริเวณแนวรับที่ต่ำกว่าค่ะ